วันนี้ก็มานั่งอยู่บ้านสวนบวรนะครับ ก็ชมนกชมไม้นะครับ พอดี วันนี้เนี่ยมีฝนลงเม็ดนิดหน่อย ก็มีมีหยุดหยุด นะครับ ก็ วันนี้ปลูกต้นไม้ได้ไปสี่ต้นนะครับ แล้วก็ขุดหลุมคอยไว้ ในวันพรุ่งนี้ค่อยจะไปปลูกอีกทีหนึ่งก็ว่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขุดไว้ พอขุดไว้ก็ขุดไว้นะครับ แล้วก็วันไหนว่างๆก็มาลง ต้นไม้ พอลงเสร็จก็ ขุดหลุมต่ออีกทิ้งๆไว้ สองสามหลุม สามสี่หลุมตามที่กำลังมันมีนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็ชมนกชมไม้ไปคอย ฝนหยุดตกสักนิดนึงนะครับ ฝนเนี่ยมันอาจจะหลอกเรา นะครับ ว่าตกแล้วเราก็ไม่รดน้ำต้นไม้ พอไม่รดน้ำต้นไม้เท่านั้นแหละ ต้นไม้เราก็อาจจะเหี่ยวเฉาลงได้ นะครับ ก็ดูๆไปนะครับ คราวนี้ น้ำประปา ที่เรารดนะครับกับน้ำฝนเนี่ย คือน้ำฝนยังไงก็ดีกว่า เพราะอะไรครับ เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยเมื่อมันตกลงมาเนี่ยผ่านอากาศลงมาเนี่ยมันก็จะเอาไนโตรเจน ซึ่ง ซึ่งไนโตรเจนเนี่ย พืชเนี่ยต้องการพอสมควร มันก็จะเอาไนโตรเจนมาด้วย ส่วนน้ำประปานี่ก็จะเป็นแต่น้ำ ก็ส่วนใหญ่ปุ๋ยก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เราจะเห็นว่า ถึงแม้เราจะลดน้ำประปาลดไปเหอะเยอะๆ มันก็ไม่ค่อยเจริญเติบโต แต่ถ้าเราปล่อยให้ฝนตกเนี่ย พักเดียวเท่านั้นแหละ โอ้โห ต้นไม้ขึ้นงอกงามมาก สังเกตจากหญ้าก็ได้ครับ เพราะนั้นหญ้าจะเจริญดี คราวนี้คนต้นไม้เหมือนกันนะครับ คนต้นไม้เนี่ย ก็ไม่ควรไปเอาหญ้าออก ไม่ควรถอน ก็จะใช้วิธีตัดนะครับ ตัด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  ปล่อยให้ทั้งหญ้าทั้งต้นไม้มันช่วยกันมันแข่งกัน ส่วนหนึ่งหญ้าเนี่ยรากของต้นหญ้าเนี่ยมันก็จะทำให้ ดินเนี่ยมันฟู เพราะนั้น อากาศ แล้วก็ปุ๋ย มันก็จะเข้าไปในดินได้ก็ไปถึงรากต้นไม้ได้ อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะนั้นถ้าเราถอนต้นหญ้าออกเนี่ยมันจะทำให้ดินแน่น นะ ก็ไม่ต้องไปถอนออกนะครับ